สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง iPhone two Hand Channel นะครับ วันนี้มีสินค้ามานำเสนอนะครับ เป็นเจ้าตัว S ยี่สิบ Ultra 5G นะครับผม โอเคนะครับ ก่อนรับชมคลิปยังไงรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ โอเคนะครับ มาดูเครื่องกันดีกว่านะฮะ นะครับ หน้าจอนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆ ใสๆอยู่นะครับ มีรอยนิดนึงนะครับ มีรอยนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับ ตัวเครื่องก็ประมาณนี้เนาะ สวยๆอยู่นะครับ ถ้าถามผมว่าสวยไหมก็ยังสวยอยู่นะครับ อาจจะมีรอยการใช้งานบ้างเล็กๆน้อยๆครับ ไม่ได้เป็นจุดเด่นอะไรนะครับ โดยรวมแล้วคือสวยมากๆนะครับ ดูด้านหลังดิครับ ด้านหลังเงาแวบๆ รอยมือผมทั้งนั้น <laughs> ส่วนมากก็จะเป็นรอยมือครับ ผมเช็ดทุกคลิปอะครับ ถ้าใครดูคลิปผมบ่อยๆก็จะผมจะรู้ว่าผมเช็ดทุกคลิป เช็ดอยู่นั่นแหละ นี่ครับ ข้างหลังสวยๆเลยนะครับ นี่นะฮะ โอเคนะครับ อ่า มาดูเครื่องกันดีกว่า นี่นะครับ นะฮะ เป็น S ยี่สิบ Ultra 5G นะครับผม อ่า มาถึง ผมขออนุญาตลดแสงก่อน ผมแสบตามากเลย สักครู่นะครับ มา ก็ยังชั่วหน่อยนะครับ เมื่อกี้แสบตามาก เอ๊ะ ทำไมมันเป็น โอเคเนาะ โอเค มาถึงเสียงนะครับ เสียงชัดเจนเนาะ เสียงชัดเจนนะครับ ดังสะใจนะครับ โอเคนะครับ มาถึงโหมดถ่ายภาพกันดีกว่าเนาะ นี่ นะครับ โฟกัสแสงได้ปกตินะครับ อันนี้คือภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะฮะ นี่นะฮะ นะครับ ภาพที่ถ่ายเมื่อสักครู่นะครับ โอ้โห สวยสดมาก ภาพสดมาก โอเคนะครับ มาถึงกล้องหน้านะฮะ อ่า นี่กล้องหน้านะครับ โอเค ทำงานได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ทำงานทุกฟังก์ชัน สวยๆเลยนะครับ อุปกรณ์ก็บอกเลยว่าตัวนี้มาแบบครบกล่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะครับ จะมีเป็นหัวชาร์จนะครับ หัวชาร์จของเขาเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ แล้วก็จะมีเป็นหูฟังนะครับ หูฟังตัวนี้มันไม่มีกล่องให้เนาะ แต่หูฟังก็ยังสภาพสวยๆอยู่เลยครับนี่ครับ ตัว เอ เค จี ครับ รับรองว่าเสียงดีแน่นอนนะฮะ แล้วกล่องของเขาเนาะที่อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีเป็นคู่มือนะครับ คู่มือ เข็มจิ้มซิมครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ทักเฟซทักไลน์มาสอบถามได้นะฮะ หรือไม่สะดวกทักมาก็โทรมาสอบถามได้เลยนะครับแอดมีแอดมินแอดมีแอดมินยินดีกับคุยกับทุกคนนะครับ เอ่อ เรื่องสเปคนะฮะ เรื่องสเปคของตัวเครื่องแล้วก็ ตัวราคาเนาะจะลงไว้ทีที่หน้าเพจให้ครบถ้วนเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ